สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมากินแกงไตปลานะคะ นี่ค่ะทุกคน แกงไตปลา ได้มาจากพี่แอนนะคะ หอมมวก หอมเราแต่เหม็นพี่ชายนะทุกคน เมื่อกี้เราต้มขนมจีนด้วยเนาะนี่ อันนี้คือแบบเรียวๆเลยชีวิตประจำวัน ขวดน้ำแฮร์รี่พอตเตอร์ มีใครเกิดทันยุคนี้ไหมคะ ดาวชอบมากเลย จีนจ้ะ ขนมจีนเส้นเล็กๆเนี้ยอร่อยนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมากินแกงไตปลานะคะ พูดไปนะคะ อีกคลิปเมื่อกี้เนาะว่า นี่ค่ะทุกคน แกงไตปลา ได้มาจากพี่แอนนะคะ หอมมวก หอมเราแต่เหม็นพี่ชายนะทุกคน เมื่อกี้เราต้มขนมจีนด้วยเนาะนี่ แต่อันดับแรกกินกับข้าวก่อน นี่ค่ะ ข้าวเหนียวที่เหลือเมื่อวานทุกคน เราอุ่นในนี้เนาะ ข้าวเหนียวเมื่อวานที่น้องแนนให้มาจ้า ก็ยังพอได้อยู่ เดี๋ยว ปั้นเขาก่อน ทุกคนเอ้ย ข้าวเหลืออะไรเหลือก็อย่าทิ้งนะ อยู่เมืองนอกกินได้กินได้ ล้างมือแล้วเด้อจ้า มองเห็นไหม ไม่เห็น แกงไตปลามองเห็นไหม ไม่เห็นจะใส่บนอะไรเอ่ย อืม ไว้บนอะไรดีนะ ไว้บนนี้ เรียวๆกันเลยทุกคน เรียวๆ ตั้งเห็นชัดๆ ดาวไม่ค่อยได้ลงคลิปนะทุกคน ไม่ค่อยมีเวลา อันนี้ก็ จะพยายามลงคลิป อันนี้คือแบบเรียวๆเลยชีวิตประจำวัน อืม อืม ข้าวสวยก็มีนะ เอากินข้าวเหนียวที่น้องแมนให้มาก่อน น้ำเหลือมาจากโรงเรียน ห่อไปเหมือนนักเรียนทุกคน ห่อกาแฟ ห่อโปรตีน ห่อน้ำ ขวดน้ำแฮร์รี่พอตเตอร์ มีใครเกิดทันยุคนี้ไหมคะ ดาวชอบมากเลย เหลือจากเมื่อวานนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรให้พี่ชาย ว่าจะทำเอ่อ พะแนง พี่เขาใส่ปลาทอดนะทุกคน ปลาทอด ปลาทอดปลาคอสนี่แหละ ภาษาอังกฤษเรียกคอสมั้งภาษาไทยเรียกทอสเอ้ยภาษานอร์เวย์ วันนี้วันศุกร์นะทุกคน ก็ได้การบ้านมาหลายอย่างเลย ไปเรียนเรียนอะไรบ้าง เรียนภาษานอร์เวย์นะทุกคนภาษานอร์เวย์ นะคะ how to speak กันเนาะแล้วก็ samfunn ก็คือสังคมบ้านเขา แล้วก็พวกชีวะอะไรต่างๆค่ะเหมือนบ้านเราอะสปชใช่ไหมคะวิทยาศาสตร์นะเนาะอืมแล้วก็คณิตศาสตร์ด้วย คณิตศาสตร์เนี่ย เราก็เคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะที่ประเทศไทยแต่ว่า เออเราก็ไม่รู้คำศัพท์เขาใช่ไหมคะเช่นบ้านเราคูณใช่ไหมเออหาร บ้านเราเนี่ยจะคูณหารเราตั้งเป็นแนวตรงใช่ไหมคะแต่บ้านเขาเนี่ยตั้งเป็นแนวนอนก็จะงงๆหน่อยนะทุกคนแต่ว่าเราก็มีพื้นฐานมาแล้วก็พอได้นะคะหลักหลักการคูณเนี่ยได้แต่คำศัพท์อะเรายังไม่รู้ก็เท่ากับเราเรียนคำศัพท์ในคณิตศาสตร์เพิ่มนะคะทุกคน ก็สนุกดี เหมือนไปเป็นเด็กอีกครั้งนะทุกคนไปนั่งเรียนกับเอ่อคนลี้ภัยอะนะ จันทร์อังคารพุธ เราเรียนนะคะแปดโมงครึ่งนะคะเริ่มแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองสิบนาทีเอ้ยบ่ายสองสิบห้า สิบห้ายี่สิบ แต่พฤหัสศุกร์เนี่ยเอ่อเลิกบ่ายโมงสิบบ่ายโมงสิบห้านะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะทุกคนแบบว่าทรงแบบ ลืบละอื้อนะละอืบละอื้อกี่เท่าเอ้ยครึ้มครึ้มอ่ะครึ้มครึ้ม เมื่อกี้ตอนพี่ชายไปรับนะคะก็ ฝนรินนิดหน่อย ขอโทษนะคะดาวแบบเคี้ยวไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย <laughs> จีนจ้ะ ขนมจีนเส้นเล็กๆเนี้ยอร่อยนะทุกคน ก็มีหลายขนาดนะ เราจะซื้อก็ต้องดูดีๆค่ะทุกคนเดี๋ยวดาวจะกินต่อก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบบ่ายสองแล้วแหละจำนาฬิกาอยู่ด้านนอกเนาะดาวไปทำงานสี่โมงนะคะ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ดาวก็รีแลกซ์เนาะดู YouTube หรือว่าเตรียมชุดเตรียมอะไรไปทำงานนะคะ แล้วก็ไปทำงาน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูดาวทำงานนะคะ คลิปถัดไปนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บาย